สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษาตู้ mdb กันครับ จะทำโดยนายพงศกร บุญอุปละ และนาย Ponlawat Chuleekornmetta ครับ นำเสนออาจารย์ณัฐกิจโพวิชัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางครับ การบำรุงรักษาตู้เมนสวิตช์ mdb และตู้ย่อยไฟฟ้า ดี บี คือการทำความสะอาด ตรวจสอบบริเวณรอบๆตู้ ภายในตู้ และทดสอบฟังก์ชันของอุปกรณ์ภายในตู้ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ดูเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง แต่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด เพราะจะทำให้ระบบต่างๆ ได้รับการตรวจสอบและบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะชำรุดหรือเสื่อมสภาพ การรู้ก่อนที่จะสึกหรอ นอกจากจะยืดอายุใช้งานได้ ยังทำให้ลดความเสี่ยงจากการหยุดสายพานการผลิตได้ ดังนั้นการบำรุงรักษาตู้เมนสวิตช์และตู้ย่อยไฟฟ้าจึงมีความสำคัญ จำเป็นต้องบำรุงรักษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์อัคคีภัยที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอีกด้วย ทำไมต้องมีการบำรุงรักษาตู้เมนสวิตช์และตู้ย่อยไฟฟ้า หนึ่ง เป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ที่อยู่ภายในตู้ให้สามารถพร้อมทำงานได้ตลอดเวลาและเป็นปกติ สอง ช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ และช่วยให้อุปกรณ์ที่อยู่ภายในตู้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม ลดความเสี่ยงในการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร สี่ ระบบไฟฟ้ามีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ห้า ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ หากขาดการบำรุงรักษา ถ้าไม่มีการบำรุงรักษาตู้จะทำให้เกิดความสกปรก และจะส่งผลต่ออุปกรณ์ภายในตู้ เนื่องจากฝุ่นละอองปริมาณมากรวมตัวกับความชื้นที่เกิดขึ้น จะมีคุณสมบัติเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ ทำให้กลายเป็นตัวนำไฟฟ้า ซึ่งนำกระแสไฟฟ้าได้ จะส่งผลให้อุปกรณ์ภายในตู้ทำงานผิดปกติ จะส่งผลดังนี้ หนึ่ง ระบบไฟฟ้าไม่เสถียร สอง อุปกรณ์ภายในตู้ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ สาม เสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และอาจทำให้ระบบการผลิตหยุดการผลิต สี่ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงแก้ไขสูง คาปาซิเตอร์ คือ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ปรับค่า Power Factor คาปาซิเตอร์จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้า Reaction Power เพื่อชดเชยกับกระแสไฟฟ้าของวงจรในวงจรไฟฟ้าที่มีค่า Power Factor ต่ำ จะมีผลเสียต่อระบบไฟฟ้าอย่างมาก ที่เห็นได้ชัดเจนคือในรูปของค่าสูญเสียต่างๆ และอาจต้องเสียค่าปรับให้การไฟฟ้าต่อเนื่องจากค่า Power Factor ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดห้า การไฟฟ้ากำหนด ถ้ามีคาปาซิเตอร์ในระบบไฟฟ้า หนึ่ง ลดค่ากำลังไฟฟ้าสูญเสีย เช่น ค่าสูญเสียในสายไฟฟ้า ค่าสูญเสียในขดลวดของหม้อแปลงไฟฟ้า สอง ลดค่าแรงดันตก เช่น ลดค่าแรงดันตกในสายไฟฟ้า ลดค่าแรงดันตกในขดลวดของหม้อแปลงไฟฟ้า สาม เพิ่มความสามารถในการรับโหลดของหม้อแปลงไฟฟ้าและสายไฟฟ้า ทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าและสายไฟฟ้ารับโหลดได้มากขึ้น สี่ ลดค่าไฟฟ้ารายเดือน ทำไมต้องเปลี่ยนคาปาซิเตอร์เมื่อเสื่อมประสิทธิภาพ ค่า Power Factor ซึ่งมีผลต่อการนำมาคิดไฟฟ้า ซึ่งถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดห้า ตามการไฟฟ้ากำหนด ก็จะมีการเสียค่าปรับค่าไฟฟ้าอีกด้วย ในส่วนทางด้านอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นขดลวด จะมีปัญหาเพราะกระแสฮาร์โมนิกมีผลกระทบอาจทำให้กำลังสูญเสียของหม้อแปลงไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ทั้งจากลวดตัวนำและแกนแม่เหล็ก และยังทำให้มิเตอร์วัดค่าไฟฟ้าทำการวัดค่าผิดพลาดอีกด้วย Power Factor Controller คือ อุปกรณ์ที่สั่งการควบคุมทำงานของคาปาซิเตอร์ โดยการสั่งให้มีการปลด สับคาปาซิเตอร์เข้าออกวงจร เพื่อที่จะรักษาค่า Power Factor ของระบบให้มีค่าตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ การติดตั้งวิธีนี้จะได้รับประโยชน์จากการลดกำลังไฟฟ้าที่สูญเสียในสายไฟฟ้าอีกด้วย ถ้ามี พี เอฟ สามารถตั้งค่า Power Factor ตามที่ต้องการได้ โดยเครื่อง Power Factor Controller จะทำงานสั่งให้มีการปลดสับคาปาซิเตอร์เข้าออกวงจร ถ้าไม่มี พี เอฟ คือ Power Factor Controller เสียก็จะไม่มีอุปกรณ์ไปสั่งให้คาปาซิเตอร์ทำงาน Magnetic Contactor และการพิจารณาเลือกไปใช้งาน เป็นอุปกรณ์ที่อาศัยการทำงานโดยอำนาจแม่เหล็กในการเปิด ปิดหน้าสัมผัสในการควบคุมวงจรหรือเรียกว่าสวิตช์แม่เหล็กหรือคอนแทคเตอร์ก็ได้ ในการเลือก Magnetic Contactor ในการนำไปใช้งานให้เหมาะสมกับมอเตอร์นั้น จะพิจารณาที่กระแสสูงสุดในการใช้งานและแรงดันของมอเตอร์ ดังนั้น ต้องเลือก Magnetic Contactor ที่มีกระแสสูงกว่ากระแสที่ใช้งานของมอเตอร์ที่มีแรงดันเท่ากัน ในการพิจารณาเลือก Magnetic Contactor ใช้งานควรพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ลักษณะของโหลดและการใช้งาน สอง แรงดันไฟฟ้าและความถี่ สาม สถานที่ใช้งาน สี่ ความบ่อยครั้งในการใช้งาน ห้า การปกป้องการป้องกันจากการสัมผัสและการป้องกันน้ำ หก ความคงทนทางกลและทางไฟฟ้า เซอร์กิตเบรกเกอร์ คืออุปกรณ์ที่ทำงานเปิดและปิดวงจรไฟฟ้าแบบไม่อัตโนมัติ แต่สามารถเปิดวงจรได้อัตโนมัติ ถ้ามีกระแสไหลผ่านเกินกว่าค่าที่กำหนด โดยป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ที่ต่อกับเซอร์กิตเบรกเกอร์นั้นเกิดความเสียหายขึ้นจากกระแสที่เกินกำหนด แบ่งออกได้หลายชนิด ได้แก่ หนึ่ง Mold Case Circuit Breaker สอง Air Circuit Breaker และ สาม Miniature Circuit Breaker
Air Circuit Breaker เป็นเบรกเกอร์ที่ใช้กับแรงดันที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน โวลต์ มีขนาดใหญ่ใช้สำหรับเป็นเมนเบรกเกอร์ โดยทั่วไปมีพิกัดกระแสตั้งแต่ สองพันยี่สิบห้า ถึง หกพันสามร้อย แอมป์ และมี Interrupting Capacity สูงตั้งแต่ สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแอมป์ โครงสร้างโดยทั่วไปทำด้วยเหล็กมีช่องดับอาร์คที่ใหญ่และแข็งแรง เพื่อให้สามารถรับกระแสลัดวงจรจำนวนมากได้ Air Circuit Breaker ที่มีขายในท้องตลาด มักใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรวจจับและวิเคราะห์กระแสเพื่อสั่งปลดวงจร Test Air Circuit Breaker เป็นการทดสอบกลไกการทำงานของ Air Circuit Breaker เช่น ทดสอบการ On-Off และทดสอบชุด Trip Unit ทดสอบ Protection Unit ทำไมต้องมีการทดสอบนะครับ เพื่อให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเสมอ เพื่อให้ทำงานถูกต้องตามสภาวะการจ่ายโหลด เพื่อยืดอายุการใช้งานของ Air Circuit Breaker และเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการต้องซ่อมบำรุงรักษา Air Circuit Breaker ครับ Miniature Circuit Breaker เป็นเบรกเกอร์ขนาดเล็ก ใช้ติดตั้งเป็นอุปกรณ์ป้องกันร่วมกับแผงจ่ายไฟฟ้าย่อย หรือแผงจ่ายไฟฟ้าประจำห้องพักอาศัย เบรกเกอร์ชนิดนี้ไม่สามารถปรับตั้งค่ากระแสตัดวงจรได้ มีทั้งแบบ หนึ่ง ขั้ว สอง ขั้ว และ สาม ขั้ว อาศัยกลไกการปลดวงจรทั้งแบบเทอร์มัลและแมกเนติก ถังดับเพลิง คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิงเบื้องต้น หรือเมื่อมีผู้พบเห็นเพลิงไหม้ จะสามารถใช้เครื่องดับเพลิงได้โดยทันที เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ หรือทรัพย์สินภายในพื้นที่นั้นๆ ดังนั้นเราควรเลือกชนิดถังดับเพลิงให้ถูกกับสถานที่ ประเภทเพลิง หนึ่ง เพลิงประเภท เอ คือ เพลิงที่เกิดจากเชื้อเพลิงธรรมดา เช่น ไม้ ผ้า กระดาษ พลาสติก ยาง เป็นต้น เพลิงประเภท บี คือเพลิงที่เกิดจากก๊าซ ของเหลวติดไฟไข และน้ำมันต่างๆ เพลิงประเภท ซี คือเพลิงที่เกิดกับอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือวัตถุที่มีกระแสไฟฟ้า เพลิงประเภท ดี คือเพลิงที่เกิดจากสารเคมีที่ติดไฟได้ ถ้ามีถังดับเพลิงอยู่ใกล้ตู้ mdb เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้สามารถนำมาใช้ได้โดยทันที และยังช่วยป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามไปในพื้นที่อื่นๆ ถ้าไม่มีถังดับเพลิง เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จะทำให้ไฟลุกลามไปยังพื้นที่อื่นๆ ทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก และสูญเสียทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ พัดลมระบายอากาศ โดยปกติแล้ว ความร้อนภายในตู้คอนโทรลนั้นมีสาเหตุมาจากการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ภายในตู้ ซึ่งมีความร้อนในส่วนนี้ถ้าไม่ได้รับการระบายออก อุณหภูมิภายในตู้คอนโทรลจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่ออุณหภูมิภายในตู้คอนโทรลสูงมากกว่าอุณหภูมิภายนอก โดยธรรมชาติความร้อนภายในตู้คอนโทรลก็จะถ่ายเทพลังงานความร้อนส่วนหนึ่งออกสู่ภายนอกผ่านผนังตู้คอนโทรล หากมีอุณหภูมิสูงเกินไป จะทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์ภายในตู้สั้นลง เช่น แมกเนติกรีเลย์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ถ้ามีพัดลมระบายอากาศจะช่วยระบายความร้อนภายในตู้ไฟฟ้าหรือตู้ควบคุมในอุณหภูมิลดลง ถ้าไม่มีพัดลมระบายอากาศ ถ้าภายในตู้เกิดมีอุณหภูมิความร้อนสูง จะส่งผลทำให้อุปกรณ์ภายในตู้เกิดความร้อนมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้อุปกรณ์เกิดความเสียหาย Phase Protection Relay คืออุปกรณ์ป้องกันปัญหาทางด้านแรงดันไฟฟ้าในเฟส ไฟตกไฟเกินแบบเฉียบพลัน ด้วยความสามารถในการป้องกันทางด้านแรงดันได้อย่างมีประสิทธิภาพเที่ยงตรง จึงสามารถป้องกันอุปกรณ์ก่อนจะได้รับความเสียหายจากปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างดี ถ้ามี Phase Protection Relay ในระบบ สามารถช่วยป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อมีแรงดันไฟฟ้าตก ไฟเกิน หรือแรงดันไฟฟ้าไม่ครบสามเฟส ถ้าไม่มี Phase Protection Relay ในระบบ จะทำให้อุปกรณ์เสียหาย เช่น มอเตอร์สามเฟส เกิดความเสียหายเนื่องจากมีแรงดันมาไม่ครบเฟส จะส่งผลทำให้ไลน์การผลิตหยุดทันที
กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับ